ไปดูการระบาดของไข้เลือดออกในบราซิลนะคะซึ่งส่งผลกระทบกับภาคการท่องเที่ยวของประเทศแห่งนี้เป็นอย่างมาก ไชน่ามีเดียกรุ๊ปรายงานค่ะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกที่เกิดขึ้นทั่วบราซิลส่งผลให้หลายครอบครัวนั้นต้องยกเลิกแผนการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วก็ส่งผลให้ภาคส่วนการท่องเที่ยวของบราซิลนั้นพลอยได้รับผลกระทบจากโรคไข้เลือดออกซึ่งมียุงลายเป็นพาหะไปด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ปีนี้บราซิลมีรายงานผู้ป่วยจากโรคไข้เลือดออกมากกว่า 4,270,000 คน มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว 2,197 รายค่ะ ซึ่งเป็นสถิติสูงที่สุดของการระบาดโรคไข้เลือดออกในประเทศแห่งนี้ อย่างเช่นที่สวนน้ำแห่งหนึ่งที่เมืองเซนต์เอลิซาเบธทางตะวันออกเฉียงเหนือของนครเซาเปาโล ปกตินั้นก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูร้อน โรงแรมที่พักมักจะถูกจองเต็มแต่ว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะยอดผู้เข้าพักและยอดนักท่องเที่ยวนั้นลดจำนวนลงอย่างมากเนื่องจากมีรายงานพบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกจำนวนมากในเมืองแห่งนี้และชุมชนโดยรอบขณะเดียวกันค่ะเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้มาเยือนสวนน้ำจึงได้เพิ่มมาตรการต่างๆเพื่อจะป้องกันและก็กำจัดยุงลายที่เป็นพาหะของโรค ทั้งนี้นะคะย้อนไปในช่วงนี้ของปีที่แล้วบราซิลมีรายงานผู้ป่วยจากโรคไข้เลือดออกมากกว่า 900,000 คนขณะที่ยอดรวมผู้ป่วยจากโรคนี้ตลอดปีที่ผ่านมานั้นอยู่ที่จำนวนมากกว่า 1,600,000 คน กระทรวงสาธารณสุขของบราซิลชี้ว่ายอดผู้ป่วยที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างมากในปีนี้มีผลพวงจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศรวมไปถึงมีการระบาดของเชื้อไวรัสไข้เลือดออกไปพร้อมๆกันหลายสายพันธุ์ด้วยค่ะ